เงี้ย
ตอนนี้ต้องยอมรับในทั้ง action acting ของเขาเลยนะ ทั้งเรื่องของการชิงปิดด่านเลย
อืม เออ
ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าประกาศปิดด่านเลยไม่รับสินค้าไทยเรียกแรงงานกลับ
ใช่
ในขณะที่ก็มีโซเชียลไปโพสต์นะแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในไทยบอกไม่อยากกลับ <chuckles> อยากอยู่
ไม่อยากกลับ ใช่ใช่
อยากอยู่ที่นี่มากกว่า <chuckles>
ใช่นั่นแหละแล้วทุกคนก็รู้ว่ากลับไปกัมพูชานี่แบบมันก็เหมือน
อดอยากปากแห้ง
ให้ย้อนไปนะว่า
อืม
กัมพูชาณเวลาเนี้ยเหมือนเราเมื่อสามสิบปีที่แล้วคือ
แกปความจนกับความรวยเขาห่างกว่าเราเยอะเลยใช่
ใช่ก็โหก็ดูเดี๋ยวหูฮุนเซนก็รวยไม่รู้จะรวยคือแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆคือทหารทหารที่อยู่กับฮุนเซนทหารตำรวจคือคนมีสีอ่ะคือมันยังเป็นเมืองไทยเมื่อสามสิบปีที่แล้วคือคนมีสีมีอิทธิพลมีอำนาจมีเงินเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าประชาชนอ่ะจนทหารส่วนใหญ่ก็จนเงินเดือนน้อย
ใช่ๆ อืม แต่ทหารระดับสูงรวยบรรดานายพล
ใช่ทหารระดับสูง ใช่หรือ
ของเขานี่เมืองหลวงคือพนมเปญใช่ไหม
พนมเปญ
ตาเป๋าเคยไปอ่านข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าที่ดินในพนมเปญเนี่ยเกินครึ่งเลยนะคะ คนที่ครอบครองอ่ะ
ก็คือฮุนเซน
มีคำนำหน้านายพลทั้งนั้นเลย
อ๋อเหรอรู้ว่า
ใช่
เออ
เออ
นั่นแหละแต่แต่ต้องบอกว่าแต่ประชาชนส่วนใหญ่หรือว่าทหารส่วนใหญ่ในกองทัพอ่ะก็คือยังแย่อยู่เงินเดือนก็น้อยอ่าอะไรอะเครื่องบ่งเครื่องแบบก็อย่างที่เราเห็นน่ะเขาก็จะเป็นอย่างทหารชายแดนน่ะเขาก็ไม่ได้มีแบบแบบเครื่องแบบแบบหล่อๆเท่ๆอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนอ่ากองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนของ
อืม อืม ๆ ค่ะ
ของนายกของสมเด็จฮุนเซนที่ตั้งมายาวนานแล้วอ่ะอันนั้นก็แบบ โอ้โห มีอะไรก็ประเคนให้หน่วยนี้หมดโอ้โหแต่งตัวหล่อเลิศอุปกรณ์เยอะ full option ทุกอย่างเลยไง
แบรนด์เนม <chuckles>
คือมันก็มีความเหลื่อมล้ำอยู่ในกองทัพของเขาเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าคนชาวเขมรที่เขามาทำงานบ้านเราอ่ะเขาก็ถึงไม่อยากกลับไป แต่ว่าบางทีอ่ะบางคนที่กลับไปเขาก็เหมือนเขาก็ไม่มั่นใจแหละนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่หลายคนก็บอกว่ากลับไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่
อืม
อันนี้เท่าที่รู้จักนะอืม
ค่ะ ค่ะทีนี้ถามพี่เล็กนิดนึงว่าการที่เขมรเขาประกาศปิดแดน ปิดชายแดน ปิดด่านอะไรของเขาเนี่ย ถ้ามองความได้เปรียบเสียเปรียบอะ ใครเสียเปรียบมากกว่าระหว่างเรากับเขา
คือวันนี้วันนี้จริงๆวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นวันแรกที่ที่ฮุนเซนประกาศไว้เมื่อวานว่าถ้าเราไม่เปิดด่านเมื่อวานนี้เขาจะปิดวันนี้แต่ปรากฏว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไม่มีรายงานการปิดด่านแต่มีบ้างแถว
อืม อ๋อ ขู่มาก่อน
ใช่คูมาก่อนแต่มีบ้างแถวอ่าจันทบุรีตราดอ่ะอันนั้นอ่ะก็มีแต่เป็นเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดวันนี้อย่างปอยเปตอ่ะอ่ะจริงๆต้องบอกนะว่าถ้าแน่จริงอ่ะปิดเลยปอยเปต
อืม อ่า
เพราะว่าปอยเปตเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่าอะไรป่ะ
ลูกค้าหลักคือคนไทย
ใช่วันนี้จะเห็นได้ว่ากองกำลังบูรพาเนี่ยเดิมเขาก็ห้ามไม่ให้คนไทยออกไปเล่นการพนันอยู่แล้วแต่วันนี้มีมาตรการเพิ่มคือพนักงานคนที่เป็นพนักงานของคาสิโนหรือสถานบันเทิงในกัมพูชารวมแล้วประมาณยี่สิบหกแห่งอ่ะห้ามออกไปคือคือจริงๆตอนนี้มันมีผลอยู่แล้วล่ะพอคนไทยไม่ไปเล่นปุ๊บก็
<chuckles> อ่าฮะ อืม
คนพวกพนักงานอ่ะก็โดน lay off ก็มี
อื
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานเขาก็จะเหลือน้อยตอนนี้เนี่ย
มๆ <clears throat>
เราก็เลยบอกว่าห้ามเลยก็คือเหมือนจะเป็นการแบบตัดแข้งตัดขาของคาสิโนเลยซึ่งเราก็รู้ว่ามันเป็นรายได้สำคัญของผู้
เส้นเลือดใหญ่
ผู้มีอำนาจ
อืม
ของทางกัมพูชาแล้วตอนนี้นะให้จับตามองนะว่าอย่างโดยเฉพาะที่ปอยเปตแล้วก็ที่ในเมืองใหญ่ๆของกัมพูชาเนี่ยที่มันเป็นฐานของพวกมิชชี่อ่ะไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ไอ้อะไรนะ
อื ม คอลเซนเตอร์
call center ยาเสพติด
อืม
อ่าค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
รวมตัวตึงเลยอะตรงนั้นอืม
ใช่คือตอนเนี้ยจริงๆพี่ก็ไม่เคยรู้นะ จริงๆเรื่องเนี้ยเขามีพูดมีในหลายสื่อของของต่างประเทศมาแล้ว เขาก็จะเรียกว่าเป็นอะไรนะอ่า
ค่ะ
Scamtopia ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร scam Scamtopia ก็คือเป็นเมืองที่แบบพวกสแกมเมอร์ชอบมาอยู่
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่รวมของอาชญากรรม จนปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีคนเรียกว่าเป็นอะไรนะอ่าสอ่า
อืม
Scambodia ก็คือว่า Cambodia กลายเป็นเมืองแห่งสแกมเมอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
อื
แล้วให้ให้รอดูนะว่าอีกหน่อยเนี่ยพอเป็นอาชญากรรมข้ามชาติแบบนี้เยอะเนี่ยมันจะมีประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมมือในการที่จะต้องปราบ
ม ๆ
เพราะว่าจะเห็นได้ว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยจากเรื่องของสแกมเมอร์หรือพวกแก๊งเนี้ยในกัมพูชา มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยมันมีคนของอีกหลายประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันที่พี่บอกไงว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของฝั่งกัมพูชาเลยโดยเฉพาะปอยเปต
อืม อืม ค่ะ
คาสิโนอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็รู้แหละว่านี่คือ่จุดยุทธศาสตร์สำคัญของเขา
ใช ใช่จะเห็น ก็ที่ผ่านมาเราก็อาศัยเขาเรียกว่าอะไรเห็นแก่ความสัมพันธ์ใช่ไหมตอนที่เรามีปัญหาเรื่องชเวโกโกจำได้ไหมเราก็ไปทุ่มโอ้โหอะไรหม่องชิดตู่เนี่ยแย่อยู่คนเดียวเลยปรากฏฝั่งไอ้ปอยปอยเปตเนี่ยรอดทั้งทั้งที่
อืม
call center เขาอะหลอกคนไทยโดยเฉพาะ
อืม
เออ
คือไม่เข้าใจอะ เราจะเห็นแก่ความสัมพันธ์
มันพี่
ยังทำไมยังต้องเห็นแก่ความสำคัญกันอยู่อีก
คือตอนนั้นเนี่ยยังเห็นความสัมพันธ์กับความและอันที่สองคือมันมีผลประโยชน์เพราะว่าพวกเนี้ยมันจ่ายสองฝั่งอยู่แล้วแต่ใครบ้างเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันจ่ายสองฝั่งเพราะฉะนั้น
อา อ๋อ อา มันมีส่วยชายแดนด้วย
ใช่เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้พอเวลาเราจะเล่นที่ปอยเปตทีไรเนี่ยเขาก็จะเบี่ยงเบนความสนใจเรานู่นไปปราสาทตาเมือนธมมั่งไปตรงนู้นบ้างก็เพื่อที่จะเซฟตรงนี้ไว้
อืม ๆ อืม คือดูวันเนี้ยดูแบบเหมือนดูจากการ เอ่อ เรียกว่าท่าทีกระบวนทัศน์อะไรของเขาต่าง ๆ อะนะ กระบวนท่าที่เขาใช้ในเรื่องของประเด็นพิพาทเนี่ย เหมือนเขามั่นใจนะคะ คือเล่นกันแบบไม่เกรงใจแล้วอะ
ใช่
ดูแล้วอะทำไมแล้วเรายังต้องเกรงใจไหมอะตอนเนี้ย
ใช่ ซึ่งมัน ก็คือตอนนี้เราก็คงไม่เกรงใจแล้วตั้งแต่นายกออกมาพูดนั่นแหละตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่นายกแถลงแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าพอแถลงแล้วเนี่ยนายกมีส่งข้อความคุยกับอ่าฮุนมาเน็ตอีกหรือเปล่าเพราะว่านายกเปิดเผยเองว่าคุยกับฮุนมาเน็ต
อืม คุย LINE กันอยู่
เออคุยกับฮุนมาเน็ตอยู่อะไรประมาณเนี้ย
เขาคุยกันทาง LINE หรือว่าคุยกันทางอะไรนะที่เขาเรียก มันจะมี
WhatsApp
มันจะมีอีกอันหนึ่งอะ Telegram
อ๋อมั้งแต่แต่
ที่เขาบอกว่าบรรดานักการเมืองจะเล่นกัน
แต่อันนี้เท่าเท่าที่ทหารไทยเวลาเขาคุยกับฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาบอกเขาใช้ไลน์
อืม อา
อ่าเพราะว่าจริงทหารคือฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาเขาสนิทมีเพื่อนเป็นทหารไทยเยอะ
อื อ ๆๆ
จนตอนนี้เพื่อนทหารไทยก็คิดว่าก็ไม่เลิกเลิกคุยกันไปห่างๆกันไปเพราะว่า
อื ม ๆ
ต่อให้เป็นเพื่อนกันน่ะแต่ว่ามาทำแบบนี้อ่ะใช่ไหมมันก็
ใช่
คือทุกคนรู้สึกหมดคนที่เป็นทหารไทยรู้สึกหมดทั้งๆที่แบบสนิทสนมกันมาคิดดูเด็ผู้ใหญ่ในเขมรนะแม้แต่ฮุนเซนน่ะเมื่อก่อนอย่างฮุนเซนน่ะเมื่อก่อนเนี้ยมารักษาโรงพยาบาลบ้านเราโดยเฉพาะของทหารเนี่ยโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ย
อืม
ลุงเตียบันหรืออะไรเนี่ยก็ของมาพระมงกุฎทั้งนั้นเลยมีมีช่วงหลังอ่ะเขาไปโรงพยาบาลเอกชนอะไรประมาณเนี้ย
อื มๆ ค่ะ ๆ
คือเราอ่ะช่วยเหลือเขามาตลอดไง
เห็นพี่เล็กบอกว่า แต่แป๋วแอบไปส่องที่พี่เล็กให้สัมภาษณ์ในสื่อสื่อหนึ่งเนาะ
ว่า
ว่า เอ๊ะ ประเด็น ประเด็นนี้เนี่ยมันจะลามไปถึงอีกอันหนึ่ง อะไรโสม โสมอะไรสักอย่าง
อ๋อเขาสัตตโสม
ใช่ มัน มันจะลามไปยังไงอะพี่
อ้าวก็ตอนนี้มันอยู่ในข้อสี่ของข้อตกลง เจ บี ซี แล้ว
อันเนี้ยคือน่ากังวลไหมคะ?
ก็น่ากังวลนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจริงๆเขาสัตตโสมเนี่ยเราเรายึดครองมานานแล้วนะก็คือเราก็เราก็ถือว่าในแผนที่เนี่ยอยู่ในฝั่งเราแล้วเขมรเนี่ยเขาพยายามจะขึ้นมาคือจะเข้าตีอ่ะหลายรอบแล้ว
อืม แสดงว่านี่คืออีกอันหนึ่งที่เขาเล็งเป้าไว้อีกแล้ว
ใช่ก็ถึงบอกไงว่าจากตรงนั้นเนี่ยคือนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาต้องเอาปืนใหญ่ไปตั้งตรงนั้นเอากำลังมาตรงนี้เสริมกำลังตรงนั้นก็คือเขาก็รอจังหวะที่จะขึ้นมาแต่เขาแต่ตรงนั้นน่ะมันเป็นเขาสูงคือการที่เขาจะขึ้นมาจากที่ล่างอ่ะมันก็อันตก็คือเสียเปรียบอ่ะเรายิงอัดลงไปได้ง่ายกว่าแต่ว่าถ้าเขามาเยอะๆมันก็มันก็คือถ้าถ้าแบบนั้นก็คือมันต้องรบกันแล้วแหละมันไม่ใช่การแบบจรยุทธ์หรือใดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นมันเป็นภูเขาสูง
อืม อืม อืม
คือถ้าได้ถ้าถ้าได้ยึดตรงนี้มันก็ได้เปรียบเพราะฉะนั้นตอนนี้ทหารไทยเรายึดอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ได้เปรียบในในเชิงการคุมพื้นที่
อา อ๋อยุทธศาสตร์การรบอยู่ที่สูงกว่าได้เปรียบ
ใช่ ใช่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขมรเขาก็จะมองว่าอะไรที่อยู่ตรงตรงนั้นน่ะเป็นของเขาหมด
อ๋อ
เออก็คือคือแต่แต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีห้าสี่ตอนที่เรารบกันน่ะก็คือเรื่องเรื่องการปักปันมันก็หยุดไปเลยแต่พอมาประชุม
อือฮึ
เจ บี ซี ครั้งเนี้ยก็คือฟื้นหรือฟื้นเรื่องการปักปันมาใหม่ก็คือต่อไปเนี่ยก็จะมีคณะร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชาไปเดินเลยเดินแล้วก็ใช้ระบบแผนที่อะไรเนี่ยแหละแล้วก็อ่าก็คือเหมือนเหมือนเพื่อปักปันน่ะเพื่อปักปันแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันต้องใช้เวลานานแต่
อืม
แต่มันเป็นการสะท้อนว่าเขมรเนี่ยก็ยังเล็งๆเขาสัตตโสมอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยทหารในพื้นที่เนี่ยเขาก็เตือนกันเลยว่าเฝ้า
อืม ระวังไว้นะ
ดูแลให้ดีคือรุ่นรุ่นก่อนๆเนี่ยรักษาแผ่นดินตรงนี้มาได้ณวันนี้เป็นหน้าที่ของพวกน้องๆทหาร
อืม อืม คือ คือตอนนี้ติ๊กคิดว่าต้องตรึงกำลังแบบว่า ใช้กำลังเยอะ ๆเพื่อตรึงไม่
ใช่
ไม่ให้ขึ้น คือขึ้นมาก็ยิงเลยแบบนี้เลยอะ
ใช่ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ คือถ้าเรานึกถึงใจทหารนะ
อืม
คือแน่นอนคนเป็นทหารนะเรื่องของแผ่นดินน่ะ มันคือมันต้องรักษาอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าคือพอแบบเนี้ยเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราต้องส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ทหารเขาก็มีรุ่นสู่รุ่น คือเจเนอเรชันนี้อะรุ่นนี้พี่รักษาแผ่นดินตรงนี้ไว้แล้วต่อไปเป็นรุ่นพวกเองนะ
อืม
เพราะว่าอย่างพวกเนี้ยน้องที่จบจากจปรใหม่อะก็มาอยู่กันไป แล้วก็หน้าที่เขาก็คือเขาต้องรักษาแผ่นดินต่อไปใช่ไหม
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราห่วงคืออนาคตอะ อย่าง อย่างเรื่องของสามปราสาทเนี่ย มันคงไม่ได้แบบมาชี้ง่ายๆเร็วๆนี้หรอก มันก็คงจะหลายปีแต่เราไม่รู้ว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตมา
อืม
เขาจะมีความผูกพันหรือว่ากับ
อินมี มีความอินกับเรื่องนี้เท่าไหนอืม
ในเรื่องแผ่นดินไหม ก็คือเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอาศัยกองทัพนี่แหละในการที่เขาจะส่งต่อความรักแผ่นดินเนี่ยในจากรุ่นนะเด็กจปรเตรียมทหารมาเขาก็ต้องเป็นหน้าที่ของเขาแหละ
อืม
เราก็ยังคาดหวังได้ว่ากองทัพก็ต้องรักษาแผ่นดินต่อไป แต่ว่าอันนึงเนี่ยตอนนี้มันก็น่าห่วงนะในเรื่องของข้อกฎหมาย
อืม
เพราะว่าอะไรป่ะ แม้เราจะไม่ได้เป็นภาคีศาลโลก แต่พี่อะตังหงิดตังหงิดว่าเขมรเนี่ยเขาต้องมีคิดอะไรมีแผนอะไรไว้แล้วในเรื่องของข้อกฎหมาย
ที่จะดึงเราเข้าไป
เออ จะดึงไปแบบไหน เช่น สมมุติ อันนี้ อันนี้สมมุติติต่างเฉยๆนะ เช่น เขาจะอ้างว่า คือเหมือนตอนคดีปราสาทเขาพระวิหารน่ะ สองห้าศูนย์ห้า เขา อ่า ศาลโลกเนี่ยชี้ไปแล้วว่าเป็นของเขมรใช่ไหม แต่เขมรเนี่ยในปี สองห้าห้าหนึ่ง อ่ะ
อืม
ก็ไปร้องอีกว่าปราสาทและโดยรอบปราสาท
อือฮึ
ให้ตีความ
ๆ
ให้ตีความว่าเป็นของเขมรด้วยไหม คือตอนนั้นน่ะเราไม่ได้รับภาคีศาลโลกแล้ว
อ๋อไม่ใช่แค่ตัวปราสาทแต่หมายถึง
ใช่พื้นที่โดยรอบ
พื้นที่ในรัศมีรอบปราสาทนี่ต้องวัดกันอีกกี่กิโล
ใช่ ก็นั่นแหละ สี่จุดหกตารางกิโลเมตรที่เราอ้างสิทธิ์ด้วยแหละ
อื ม
ที่ตอนนั้นน่ะเป็นประเด็นตอนปี ห้าหนึ่งเนี่ยแหละ ที่เขมรเขาจะไปฟ้องศาลโลกว่าเขาจะขอเคลมตรงนี้ด้วย
อืม
จนฝั่งเราตอนนั้นรัฐบาลตอนนั้นที่คุณนพดลเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะแล้วก็ไปเออก็ไปสู้จนเขมร
อาๆยุคนั้น ยุคผามออีแดง อะไรตอนนั้นหรือเปล่าคะ?
เออคือจจนตอนจนเขมรเนี่ยเขาก็เลยยอมที่จะเอาพื้นที่นี้ออกไปก็เอาเฉพาะตัวปราสาทและพื้นที่โดยรอบเล็กน้อย
ถอยร่น อืมๆ
แต่โชคดีตรงที่ว่าศาลโลกอ่ะก็ไม่ได้ชี้ว่าตรงนั้นเป็นของเขมรก็คือให้อยู่ร่วมกันแล้วก็พัฒนาร่วมกัน
อา แต่ตอนนี้เขมรเอาใหม่จะเอาที่ดินด้วย
ใช่แต่อันเนี้ยใช่ เพราะว่าอะไรป่ะ ฮุนมาเน็ตอ่ะโพสต์ในวันที่ยื่นเลยบอกว่าจะใช้แนวทางเรื่องของปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นบทเรียนสำหรับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายกฎหมายที่เขาดูกันอยู่บ้านเราเนี่ยเขาก็ตังหงิดตังหงิดแล้วว่าเฮ้ยเขาจะพยายามจะลาก
อืม
เช่นเขาอาจจะบอกว่าพื้นที่นั้นน่ะมันก็อยู่ในอาณาบริเวณปัญหาหรือเปล่าเพื่อที่จะดึงเราว่าเฮ้ยมันเป็นคดีเดิมนะคือเหมือนปีสองห้าห้าหนึ่งอ่ะคือเราไม่ได้อยู่ภาคีศาลโลกแล้วแต่มันเป็นการตีความคำสั่งคำพิพากษาเมื่อปีสองห้าศูนย์ห้าเราก็เลยต้องเข้าไป
อืม
มันเป็นคดีเดิมเออแต่ถ้าเนี่ยเขาพยายามลากไอ้คดีใหม่เนี่ยเข้าไปโยงกับปราสาทเขาพระวิหาร
อืม อันเนี้ยเราต้องระวังให้ดีแล้วต้องรับมือให้ได้อะ
ใช่คือ หรือไม่มันก็ต้องมีมุมอื่นอะใช่ไหมเพราะไม่งั้นเขมรนะมัน
อืม คือเขา tricky อยู่แล้ว อย่างที่เรารู้กันน่ะ
ใช่ เนี่ยแหละแต่ว่า
เจ้าแห่งแทกติก
พี่พี่ว่าคนที่เป็นฝ่ายกฎหมายเขาน่าจะรู้น่าจะพอที่จะเดาเกมได้ว่าเขมรเนี่ยเขาจะทำอะไรยังไง
อืม อะฮะ ๆ